ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊กไลน์เบอร์โทร ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเกดนะครับ ที่มี FC ผู้ใหญ่ใจดี ซื้อรถมอไซค์ให้ครับผม ในราคา 23,500 บาทครับ เวฟไอครับผม สภาพสภาพ 65เปอร์เซ็นต์70เปอร์เซ็นต์ครับผม สวยมาก โอ้ รถคันที่สองนะครับ เราจะเอาไปเซอร์ไพรส์น้องเกดนะครับ ตอนนี้น้องเกดยังไม่รู้นะครับ ว่าจะได้รถมอเตอร์ไซค์ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องเกดน้องเกดมาพี่ก็หนาวลืมเอาของมาให้เจ้า น้องเกดครับลืมมากินข้าวน้ำเลยลืมเอาของมาให้
โอ้
ก็ดิ้นหมด
ฮะ
โอ้มันก้อนแล้วว่ะ
เออเฮาดิ้นหมดยันว่าอ้ายลืมสิ
ลืมอีหยัง
โอ้
โอ้เจ้าบ่เห็นของเขาบ่เขาลืมเอาของให้เจ้า นี่ดินี่ดินี่ดิเออ
โอ้
นี่ครับ ลืมเอาของให้น้องเกดครับ ไปกินข้าวแล้วลืมอีหยังนี่กุญแจอย่างนี่
รถ
นี่รถจากครับป๊าด
น้องเกดได้รถใหม่ได้ลอง
ได้รถใหม่อีกแล้วได้ครับน้องเกดพี่ครับ
ดีใจแห้ง
พี่ ดีใจอยังบ่น้องเกด
ดีใจ
ป๊าดบ่นะมาเบิ่งแน่โดนัทพี่ มาเบิ่งรถใหม่บ่แน่นี่โอ้ยผู้นำบักงามนะครับผู้น่ะ
อยากได้ก็อยากได้ อยากได้
ป๊าด
อืม
พี่ครับ
อุ้ยดีใจแฮงเขาก็คิดว่าอ้ายลืมอะไร
บ่
โดนัทนะเบิ่งแล้วโดนัท
โดยเขาคิดว่าอ้ายลืมของไว้
อ๋อ
โดนัทก็จะให้เลยเดี๋ยวนะ
เงย
ลืมเอา
มีแม่นรถ
ไป
มีแม่นรถพระเจ้าก็จะให้โดนัท
ลืมเอาของให้น้องเกด
พูดไป โอ้ย
อืม
ลืมเอาของให้น้องเกดครับ
โอ้
รถไอ้พี่ใหญ่ใจดีครับเพิ่นได้
เราดมอันนี้ลายเพราะคิดว่าเราจะให้ใช่แล้ว
จากกรุงเทพเพิ่นได้มอบให้น้องเกดครับผมจะคือว่าอยากได้รถจักรบ่แม่นบ่
โดย
จะไปเฮ็ดหยังล่ะ
เอาไปให้ไปหน้าก็ง่าย ไปซื้อยาให้แม่เฒ่าก็ง่าย
อืม
อืมเฮือนก็บ่ทันได้มีรถจักรเลยเนาะ
โดย
โอ้บ่ทันมีจะขั้นเลยบ่โอ้
ยังมีก็รถคันเก่าพอเอาไปเฮ็ดเวะ
นี่พอเอาไปเฮ็ดเวะแล้วก็เลยน้องเกดก็เลยบ่มีไสเนาะ
เพิ่น โดย
โอ
ดีแล้วนี่มีรถไสแล้วน้องเกด
้ย ตอนแรกเพิ่นก็ว่าจะมอบให้น้องเกดไอ้ปีใหม่พุ่นล่ะเป็นของขวัญปีใหม่พุ่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าจังไดก็จะมอบอยู่แล้ว เอามื้อนี้ล่ะว่าซั่น <coughs> เจ้าคือโชคดีหลายสั้นเนี่ยเมื่อเนี่ยเจ้าเวทวาสนาอีหยังเนี่ยเฮ็ดบุญอีหยังมาเนี่ยนะฮะ
บ่คือ
พาดกับคนอีหยัง
อ้าวลงตักบาตรมื้อเดียวนี่ก็เนาะ
ไปตักบาตรทำบุญเมื่อเดียวได้อานิสงส์แบบท่านตาเห็นเลยตอนนี้นะพูดครับ
ได้บุญหลายนะจ๊ะ ได้ฮอดรถได้หลายอย่างนั่น
พูดนะ
ที่เลยก็ได้แล้วน้อง
บางหันกับเอาไปเช็ค
น้องเกดก็
เอาตตอนมากินข้าวนะเอาไปเช็คสภาพเช็คหยังให้ย่างดีเปลี่ยนน่ะมันเครื่องให้เรียบร้อย
โอ้
เออขี่ได้สบายเลยบัด
เป็นบีไหมเนาะน้ำบีไหมเป็นน้ำมันไหมเออมันครับง่ายกว่าเก่า
เคยมีรถเป็นของเจ้าของแล้วบ่นี่
ขั้นแรกเลย
ขั้นแรกบ่
ครั้ง
โดย
เอ่อเออขั้นแรกของชีวิตเลยได้ครับนี่รักษาที่ดีเด้อ
แรกของชีวิตน้องเกดว่า
โดย
ขี่ได้อยู่ดอกจักสิบปีพุ่นน่ะ ถ้าบ่ไปส้นไปลมขับดีๆให้ปลอดภัยเด้อ
โดย โดย
เอาให้ให้พรให้ขอบคุณให้พี่ผู้เพิ่นซื้อให้แหน่เพิ่นก็ว่าบ่ต้องออกซื้อดอกบ่ต้องออกซื้อเพิ่นดอกเพิ่นว่า เดี๋ยวให้ไป
อ๋อกำลังจะถาม
บอกน้อง ไปบอกน้องเกดไอ้อยู่ทางหลังเอาเพิ่นว่า
โดยก็ขอบใจหลาย
อ้าว
ๆ เด้อที่ซื้อรถให้น้องก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุรกิจเพิ่นก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ ขอให้มั่งให้มีแนวนี้ตลอดไปเด้อ
เอาลองมานั่งเบิ่งกันน่ะ มานั่งเบิ่งดู
ขี่มันเลยบ่
คือบ่
บ่กล้า
อ๋อปกติก็ขับ้เป็นอยู่แล้วว่า
โอ
โดยเป็นอยู่
อ๋อปกติก็ขับเป็นอยู่
อืม ปาดครับ โอ้ตอนแรกเขามาเอิ้นว่าลืมของนึกว่าเขามาลืมของอีหยังบ่
โดยคิดว่าอ้ายลืมแบบ
เขาลืมเอาของให้เจ้านี่เนี่ย
คิดว่าลืมแบตน้องเกดว่าคิดว่าไอ้ตุ๊กๆมาลืมแบตบ่
พูดนะ พูดครับ
กลับมาเอาอีก
โอ้คืออยู่ตัวละมักอยู่บ่สีนี่
โดย มาก
เออ มันจังบ่เก่าไว้พูดนะครับ เวฟไอยอดนิยมนะเนี่ยเก็บดีๆเด้อ
โดย
เขาเขารักกันก็รุ่นนี้แหละเวฟไอนี่แหละโอ้ครับ
เหตุการณ์เข้าใจเขาเด้อ
อายิ้มนะ โอ
อืม้
ครับน้องเกดพูดนะคือนางคือนะให้เพิ่นนางงามๆนะซึมซับก่อน
นะ
เป็นสมบัติของเพิ่นน่ะได้บ้านนี่ขอบคุณเอ้ยพี่ชายพี่หนุ่มใหญ่ใจดีเด้อครับ
เพิ่นอยู่จังหวัดใดครับเนี่ย
พูดนะ กรุงเทพนะ
โอ้เพิ่นอยู่กรุงเทพผู้น้อง
ครับ
FC น้องเกดนี่อยู่กรุงเทพผู้เด้อ
ครับ
เพิ่นก็เป็น FC ของไอตุ๊กตุ๊ก family เฮาเพิ่นติดต่อมาทางช่องไอตุ๊กตุ๊ก family
โอ้เพิ่นก็อยากได้รถมาโดนละที
โดย
อืมเอาได้สมใจแล้วเนาะบ้านเนาะโอ้ยครับปุ่นน่ะบักงามหนึ่งครับ
โดย
เดือนเดียวช่องตุ๊กตุ๊ก family นี่คือ สปอร์ตแท้ในเดือนเดียวแจกรถสองคันละวันที่สามก็แจกน้องอนงวันที่เท่าไหร่นี่ยี่สิบบ่นี่
สิบเก้ามาเนี่ย
ยี่สิบเก้าบ่
เก้า
ก็แจกน้องเกดอีกครับป๊าดเมื่อนี่เจ้าคือหมานครับแต่เมื่อได้อีหยังแน่ละเมื่อนี่ฮะ
ได้แล้วเด้อ น้องอนงก็ได้คันหนึงแล้วน้องเกดก็ได้มาเนี่ย
มื้อนี้ได้หม้อต้มน้ำร้อนแหน่หม้อตะกะ
หม้อต้มน้ำร้อน
ต่อไปนี่สิเป็น
โดย
อืม
ของผู้ใดเนาะ
ได้เงาะแล้วก็ได้
บักเงาะอีก
ของนัดได้ต่อไปได้
เงินก็ได้
โดย
เงินก็ได้รถก็ได้อีก
อืม
ป๊าดเนาะคือโพดครับแต่
เออนัดเอาขึ้นขึ้นนั่นฮอดคิวใค แท้เดี๋ยวนั้นวะ
เดี๋ยวโดนัท
ไปเอาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวโดนัทจะได้แบบตนห้างได้แหละถ้าโดนัทนี่เอาจะว่าโดนัทตนห้าง
เอาไปได้ฮับเบิด
อืมครับ เบิดครับ
เอาเม็ดเดี๋ยวนะ
เอาโดนัทมันมายืนข้างกันเนี่ยเอ่อเป็นนั่งแบบให้เนี่ย
อ่าเบิ่งหน้าปกกันเด้อ
ทาย ทายให้มันได้เพราะคลิปอาหารมากกันนะโดนัท
โอ้อัดซองรถบัดนี้
โอ้ยงามงามครับ
เอาไปหาสิ่ง หาสิ่งฮอดนางน้อย บิดมาอีก
เอาไปใส่ประโยชน์
บ่ได้ซิ่ง
บ่สิ่งดอกน้องเกด
บ่เคยขับรถไว
มีเคยขับรถไวบ่
เคยขับแต่รถช้าจนจากรถมอด
บ่
เที่ยวจักรถมอดปีเล็กกิโล
โอ้
โดนัทเอามากุญแจนั่นอะ
เดี๋ยวโดนัทก็
สิบิดให้เบิ่ง
โดนัทก็จะมีโอกาสได้คือกันครับ เดี๋ยวรอเอ FC เพิ่นมาจากไทยสักก่อนเดือนหน้าก็จะได้ฟังข่าวดีครับ
เดือนหน้าบ่ เดือนหน้า FC น้องโดนัทก็สิมา บินบ้านน้องเดินแล้วก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้นำถ้าฟังเมื่อละเว้าก่อนมีได้ฉันยังมีทันได้ได้คือแบบนี้เรายังมีเป็นตะเว้า
เออ มันบ่ทันได้เออ แต่ว่าเพิ่นก็คือจะเออ
บางที่เพิ่นเป็นใจก็มีหั้นนะ เอาก็มีรู้จัก
ถ้าโดนัทจะได้ก็จะได้โตนห่างพุ่นแหล้วโดนัทอีก
โอ้โดนัทได้ได้แบบโตนห้างรถมีมือสองแบบนี้นะ
เออ นะครับงามงามครับ สาวผู้ไทยสองคนสองสาว มีแต่ผู้งามๆให้ทายจักนาทีก็เบาหัวแปดนาทีบ่
แปดนาทีขึ้น
เออแปดนาทีขึ้นเอาเหลืออีกจักหน่อย ให้ทายในทุกมุมทุกมุมครับ
โอ้ยน่ารักอะ
นั่งแบบครับ
ในรถนะแห่งงามเลยนะอ้าว
โอ้ยยิ้มบ่หุบเลยครับน้องเกด
ดีใจแฮง
ดีใจอีหลีบ่
โดย
ยังบ่ได้เศร้าดีใจอยู่ป่านนี้
ยังตื่นเต้นแบบยังตกใจว่ารถเฮาแท้บ่ดิ
โอ้ยเนาะโอ้ยนี่แหละครับเป็น
อ้าวโดนัทว่าดมยาก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นลม โอ
โดนัทยืนให้เราดมให้
้ อืมแม่เฒ่าก็ตื่นเต้นบ่พี่ครับ
อ่า
โอ้ยดีใจครับเนาะมื้อนี่เป็นมื้อวันดีอีหลีครับนี่
เฒ่าเพิ่นก็ยังตื่นเต้นนำแม่เฒ่า
บ่คิดว่าตัวเองสิได้
เออ
เพิ่นน่ะหลานได้รถ
อืม
อืม ไปมาก็จะโดกอืมไปซื้อยาให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ผู้เฒ่าคือว่าในโลกผู้เฒ่า
โอ้ ซื้อยาอยู่ไสล่ะไปซื้อยาน่ะ
อยู่ตลาดนากุจานตลาด
ที่น้องอ้อๆ
โอ
อัสสพร
แอดๆได้รถแล้วก็จะไปซื้อยาให้
้ ถ้าบ่มีรถก็ลำบากเนาะ
โดย
ย่างไปก็ไกลติดรถเขาเจ้าก็ลำบากอีกแล้ว
น้องๆเพิ่นก็ดีใจนำนะพุ่นน่ะอืมแล่นพุ่นแล่นตีน้องๆก็ได้
โดย
โอ้ย
ดีใจมันเฮินแล้วคือเว้าหั่นแหละ
โอ้ยตอนแรกก็คิดว่าเขาลืมของอีหยังติ
โดยผู้เจ้าได้รถดีใจนำ
โดยคิดว่าอ้ายลืมของไว้ คิดว่าอ้ายลืมกระเป๋า
ก็บ่คิดว่าเป็นรถไอ้ของเจ้าของเลย
บ่ บ่คิดเลย ตอนนี้แบบตื่นเต้นจนมือสั่นหมดเลย
อืม นั่นแหละตอนแรกเพิ่นว่า จะให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า ก็เลยคิดไปคิดมาว่าเอ้าจังใดก็จะให้แล้วให้น้องเอาไปใช้ประโยชน์ไว้ๆก็เลยว่าเอาให้ไปเลย
ตื่นเต้นจนเส้น
ตัดสินใจให้เลย
จนตัวสั่น
เว้ากันหมู่บ้านนี่ได้ยังนี่
อืม
เว้าหมู่บ้านนี่ซื้อเมื่อนี่เอาคิดบางที่ไว้บ่จะว่า
โดย
ด่วนบ่
โดย
โอ้ย ดีใจครับน้องดียังยังหายใจแห้งอยู่ครับนี่โอ้ยงามก็งามครับมื้อนี้เพิ่นโชคดีอีหลีมื้อนี้
ห้ามห้ามห้ามน้องโดนัทแน่จะไม่มดกระป๋องแน่น่ะดมเอาดมเอาอยู่น่ะวิยาจังเนี่ย
ครับ
ไว้แบ่งให้น้องดนน้องเกดดมนะแม่
อ่ะ เอาขอบคุณเพิ่นอีกสักรอบเนี่ยขอบคุณ FC ที่ติดตามเนี่ย
โดยขอบใจเด้อที่ติดตามน้องที่เอ็นดูน้องที่อยากช่วยเหลือน้องก็ขอให้อ้าย FC ทุกคนก็อยู่ดีมีแรงเด้อ
อ่าครับผมน้องเพิ่นก็ยังบอกว่าท่านเก่งเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเก่งไปเรื่อยๆดอก
โดย
ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมื้ออื่นก็นัดน้องว่าจะไปไอ้ดำหน้าไปเบิ่งน้องดำหน้าเพิ่นจ้างคนนำเด้อมื้ออื่นเนาะ
โดย
มื้ออื่นจ้างคนนำเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยครับนะครับ งามก็งามเพิ่นก็โชคดีดี ไปใส่บาตรศีลที่แล้วพ่อกันเจ็ดผ่านไปเจ็ดมืออานิสงส์เกิดเลยอานิสงส์เกิดไว้เนาะนี่แหละทำบุญครับ เป็นคนดีก็มีแต่คนอยากสนับสนุน เอาขอบใจเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณหลายๆด้วยครับ FC ทุกคนที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ทำด้วยครับผม ขอบคุณครับ